สวัสดีครับ สวัสดี ไงต่ออ๋อวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft นะ ซึ่ง อาจจะดูแปลกๆไปหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังพูดแบบสดๆเลย ปกติเวลาอัดคลิปเนี่ย ผมจะพูดแบบมันต้องเตรียมบทพูดมา ไม่งั้นอาจจะพูดแบบติดขัดเหมือนตอนนี้ก็ได้นะ แล้วไงต่อวะอ๋อวันนี้ผมมี4 แมปที่เหมาะสำหรับการเล่นเอาชีวิตรอด 100 วัน ถ้าใครชอบ ถ้าใครพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กด1ไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ โอเค ถ้าใครพร้อมแล้วแล้วก็ ไปชมกันเลยครับ ไป ต่อไปแมปที่1เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Skyblock นะครับ โอเค ซึ่งเป็นแมปที่ นั่นแหละ ใครๆเขารู้อยู่
Okay.
ซึ่งเข้ามาเนี่ยก็อยู่ในหน้าแบบนี้นะ reset เกาะ reset เกาะ อาจจะดูกระตุกกระตุกหน่อยนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าทำไมโทรศัพท์ผมเป็นแบบนี้นะ ปกติก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นี่หว่า อันนี้คือสร้างเกาะใหม่นะ อันนี้คือกลับเกาะนะ เวลาเราตายหรืออะไรมาเกิดที่เนี้ย เราก็สามารถกดตรงนี้เพื่อกลับเกาะได้นะ โอเค อันนี้เข็มทิศกับ spawn นี่ก็น่าจะเป็นไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยแหละ อันนี้สำหรับเชิญคนเข้าร่วมนะ นี่ เราจะมาสร้างเกาะใหม่ นี่ สร้างเกาะใหม่ ปึ๊บ โอเค นี่คือเกาะใหม่นะ ซึ่งจะมีต้นไม้ แล้วจะมีกล่องนะ ดู ตัดไม้ก่อน ตัดไม้เสร็จละ ตัดไม้เสร็จละ ต่อไปก็ ทำนี้ ตัวครับ แท่งไม้ ตัวครับไปตรงไหน ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ก็ แล้วก็ทำที่ขุดก่อนนะ แล้วก็ขุด ดู ดอกเป็น อะไรวะ มันชื่ออะไรวะ ทองแดง ที่ว่าทองแดง แล้วก็จะมีต้นไม้มาให้เราด้วย ปลูกไว้ตรงนี้แล้วกัน นะ มีดอกอะไรบ้าง โอ้ย เกือบแล้ว น่ะ ดอกเป็นหิน เป็นทอง นี่ ทองแดง ทั้งทองด้วย โอ้ ดอกมากมายนะ โอเค คลิป ไม่ใช่สิ <laughs> พูดสดก็งี้แหละ ไม่ได้เตรียมคำพูดมา โอเคนะ ไปดูแมปต่อไปกันเลย โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นแมปที่มีชื่อว่า oneblock นะ เริ่มมาแล้วก็อยู่ตรงนี้เลยนะ โอเค เราต้อง วิธีเล่นเนี่ยก็ต้องทุบดินนะ โอเค ได้ดินนะ ทุบไปเรื่อยๆฮะ ทุบไปเรื่อยๆ นะ ก็จะมีบอกอะไรสักอย่างนะ ผมอ่านไม่ออกนะ ขุดไปเรื่อยๆ นะ ก็จะได้กล่องแล้วนะ ในกล่องก็มีสมุดเกี่ยวกับ oneblock แล้วก็อาหาร นะ พอทำนี้ก็ทุบกล่องไปเลยนะ แล้วมันก็จะ reset ไอ้บล็อกให้ ซึ่งไอ้ map เนี้ยก็จะขึ้นเป็นหลายหลาย phase นะไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายเหมือง แล้วก็ดิน แล้วก็หมู่บ้าน villager Ender Dragon อะไรพวก The End อะไรต่างๆนะ โอเค ก็ เหมือนก็จะมีแค่นี้นะ โอเค เราไปชม map อื่นกันเลย ไป ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นโลกล่มสลายนะครับ ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่ map นะ มันเป็น add-on ซะมากกว่า แต่เป็น add-on ที่ เปลี่ยนสภาพแวดล้อมแล้วก็พวก monster นะ โอเคนะ นี่นะ ก็ยังมีอื่นๆมากมายนะ มีทั้งอาวุธอาหารแล้วก็พวกปฐมพยาบาลต่างๆ นะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง map นะที่เหมาะสำหรับการเล่นเอาชีวิตรอด 100 วันนะ ซึ่งก็จะมีพวกตึก spawn ตามต่างๆนะ เป็นพวกตึกก็จะมีพวกของให้นะ โอเค ก็จะมีเท่านี้นะครับ โอเค เราไปดู map สุดท้ายกันเลย map สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นแมพแพนะ เกิดมาก็อยู่ตรงนี้เลย ก็จะมีกล่องให้เราด้วย แล้วมีอุปกรณ์ แล้วก็จะมีหนังสือเกี่ยวกับ map ต่างๆ แล้ว item เนี่ยก็จะไหลมาจากทางโน้นนะ ไม่รู้ว่ามาจากไหน แล้วก็จะมี stamina นะ ข้างล่างนะ ปึ๊บปึ๊บ แล้วไอ้ตรงหนังสือสีเขียวเนี่ยผมก็ไม่รู้นะมันคืออะไร สมมติถ้าเราอยู่น้ำนานๆเนี่ย นะก็จะติดพิษนะ โอ้โห พิษโคตรรุนแรงเลย โอเค map สุดท้ายก็จะมีเท่านี้นะครับ โอเค เราไปปิดคลิปกันเลย มา ก่อนปิดคลิปก็ จึ๊บ เนี่ย ไป
2,000 years later.
โอเคครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ กับคลิปแนะนำ3ไม่ใช่สิ เฮ้ย แนะนำ4 map ที่เหมาะกับการเอาชีวิตรอด 100 วันนะ โอเค ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด1ไลค์ สัตว์ โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ มีแกะสีดำด้วยวะมาได้ไงวะเนี่ย